กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง วันหนึ่งลูกมีโอกาสไปเลี้ยงพระแต่ก็ไม่ได้ถามท่านซะก่อนว่าจะถูกต้องหรือไม่
เจ้า
ลูกเข้าไปอะไรที่โรงครัว เข้าไปแล้วก็เจอพระองค์หนึ่งท่านก็บอกว่าโยมเอาเลยโอวัลตินกาแฟชงเลยตามสบาย พอกินเสร็จเรียบร้อยกลับมาถึงบ้านนึกได้ว่าเอ๊ะ การกินของวัดพระสงฆ์สี่รูปไม่ได้อนุญาตอย่างนี้ก็เรียกว่ากินของสงฆ์ ลูกเลยไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เลยตัดสินใจเอาเงินร้อยบาทมาถวายที่ซอยสายลมขอให้หลวงพ่ออโหสิกรรมกรรมใดที่จะมาเกิดมีขึ้นขอถวายวัดท่าซุงทั้งหมดเจ้าค่ะเออดีไอ้ของดีๆให้วัดท่าซุงนะ
เออ ก็ก็ดีดีไม่ให้ฉันนะนะ ให้วัดช่างมันเถอะ
<laughs> ก็ออกให้กับวัดไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ให้วัดรับ
คือความจริงไม่มีโทษนะเขาอนุญาตแล้ว
อ๋อ
งั้นเขาต้องตั้งใจไว้แล้วว่าอนุญาตให้กินได้ไม่มีโทษ
เอออย่างนั้นอย่างกับอาหารที่ทางวัดจัดอะไรไว้แล้วนี่แสดงว่าเขาก็
กินได้กินได้เขาให้แล้ว
อ๋อ ครับครับครับ อย่างวัดท่าซุงนี่ก็อนุญาตไว้ตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่